อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้พบกับคุณครูบิสบัสวาฮะค่ะ
สำหรับสัปดาห์นี้เราก็ยังอยู่ที่เรื่องไฟฟ้านะคะ โดยวันนี้ครูมีกิจกรรมให้นักเรียนทำค่ะ ให้นักเรียนลองสำรวจเครื่องใช้ไฟฟ้าที่นักเรียนใช้ในบ้านค่ะ แล้วมาทำใบกิจกรรมพร้อมกันค่ะ นักเรียนดูใบกิจกรรมที่สองนะคะ โดยนักเรียนสำรวจการใช้ไฟฟ้าในกิจวัตรประจำวันของนักเรียนว่าเกี่ยวข้องกับเครื่องใช้ไฟฟ้าหรืออุปกรณ์ไฟฟ้าอะไรบ้าง มาดูกิจกรรมแรกนะคะ นักเรียนกิจกรรมอาบน้ำค่ะ อุปกรณ์ไฟฟ้าที่เกี่ยวข้องกับการอาบน้ำของเราก็คือ เครื่องปั๊มน้ำค่ะ ให้นักเรียนเขียนเครื่องปั๊มน้ำช่องการใช้ไฟฟ้านะคะ สำหรับกิจกรรมแต่งตัวกินข้าวเรียนหนังสือทำการบ้านและก็กิจกรรมยามว่างนะคะ ให้นักเรียนลองหาเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมต่างๆเหล่านี้ค่ะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนถ่ายรูปแล้วส่งลงในไลน์กลุ่มด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ครูก็ขอจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ